สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น WePlay กันนะคะทุกคน เราเข้าหมาป่าเลยนะคะทุกคน นั่นนะ โอเคนะคะ เราเข้าหมาป่าแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นโหมดเป็ดนะคะ โหมดกู๊ดดักนะคะทุกคน เราจะเข้าไปเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะทุกคนมาดูกันเราจะได้เป็นบทบาทอะไรนะคะ แต่เราจะเล่นมือปืนอะดิ เราอยากเล่นมือปืนนะคะทุกคน แต่เราไม่รู้จะได้เป็นบทบาทหรือเปล่าที่เราชอบ ทุกคนเราได้เป็นมือปืนค่ะ เราก็จะมาเล่นกันนะคะ ครั้งแรกอะ เราตอนตอนนี้เราก็เริ่มเดินเลยนะคะ เริ่มเดินไปเลยนะทุกคน เดินไปนะคะ เดินไปเลย มือปืนก็จะสามารถยิงคนได้นะคะ แต่แต่เบอร์สามดูอยู่แต่ว่า ว่าเราแกล้งทำ quest ก่อน โอเคค่ะ แต่ว่าคัดออก cooldown อะ หมดแล้วนะ เราก็จะฆ่าแล้วก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็จะโดดท่อนะคะ แล้วก็จะ ทุกคนเบอร์สี่เห็นเรามุดท่อเปล่า เราต้องมุดนะคะ ทุกคน เรามุดซ่อนก่อนเดี๋ยวเบอร์สี่ฆ่าเรา คือปาดพวกแล้ว ทุกคนเราเห็นเบอร์สองปาดแล้วว่าสองน่าจะเป็นคนบ้านะคะ แล้วก็ปาดกลับค่ะ
อยู่อยู่ตอนแรกกำลังอยู่ที่ห้องสังหอสังเกตการณ์ค่ะแล้วก็เดินลงมาแล้วก็เห็นศพอยู่ที่ห้องอ่านหนังสือแล้วก็เบอร์สี่น่าน่าน่าจะเป็นสับปะเหร่อค่ะเพราะว่าศพแล้วก็อยู่ดีๆก็เก็บเก็บกวาดศพก็ลงมาอีกลงมาแล้วก็ไปที่ห้องโถงใหญ่ค่ะ
ทุกคนอะ เมื่อกี้ใช่ไหมอะ ฟังก่อน
แล้วเจอ เจอศพเบอร์หนึ่งกับเบอร์
เขาบอกว่าสี่นะคะ
สามแบบนอนตายอยู่เลยค่ะ
เก็บศพแล้วก็เลยยิงนะคะ เบอร์สี่เป็นสับปะเหร่อนะคะ ทุกคน อืมคือเราจะเราก็เลยบอกว่าไม่มีข้อมูลกำลังเดินไปทำ quest นะคะ
ไม่มีข้อมูลค่ะ ตอนนั้นน่ะ
อืมก็ประมาณนั้นเราก็
เรากำลังเดินทำ quest ตรงไหนอยู่ก็ไม่รู้
กดสิ้นสุดการพูด เราก็เป็นมือปืนนะคะทุกคน
ไม่มีข้อมูลครับโม
แต่ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดนะคะ
เออ
ไม่มีข้อมูลครับ
แต่เรายังไม่รู้เลยเบอร์สิบอะเมื่อกี้มันเสียงสะท้อนแล้วเราก็คิดว่าเบอร์สิบน่าจะเล่นห้องเดียวกันนะคะ
เออเมื่อกี้อยู่ เดินจากห้องโถงใหญ่แล้วก็กำลังจะขึ้นไปที่หอสังเกตการณ์แล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย
แต่ว่าเบอร์สิบอะตอนแรกคิดว่าตัวตลกไงนะคะทุกคน
ใครเป็นอ่ะ
เราคิดว่าเบอร์สิบอะตอนแรกคิดว่าสิบน่าจะเป็นตัวตลก
สงสัย
แต่เราก็เลยกดข้ามแต่สิบความจริงสิบแล้วไม่ใช่ตัวตลกนะคะ
สง สงสงสัยเบอร์สิบ สงสัยเบอร์สิบเพราะว่าขึ้นมาขึ้นมาจากห้องโถงใหญ่แล้วพอเห็นเราพอเราก็เดินไปห้องสังเกตการณ์นะคะ แล้วพอเห็นเราพอเราก็เดินไปห้อง
ทุกคนเราก็จะ เราก็จะของงดนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าสิบเป็นตัวตลกไหม เราก็จะงดนะคะ นี่ใกล้ใกล้โหวตแล้วใกล้เวลาโหวตแล้ว เราก็งดนะคะ งดโหวตงดโหวตเนาะเพราะเราไม่รู้สิบตัวตลกหรือเปล่า เพราะเผลอโหวตไปเดี๋ยวสิบก็ชนะนะเพราะไม่กดโหวตไม่รู้สิบตัวตลกหรือเปล่า แต่ในห้องนี้สิบคนน่ะ เราตอนแรกยังไม่รู้ว่ามีกี่ตัว ไม่รู้เป็นตัวตลกหรือเปล่า ถึงไม่กดโหวตอ่ะ อ่า แล้วก็สิบก็โดนโหวตออกนะคะ แต่แต่ความจริงแล้วสิบไม่ใช่ตัวตลกคือนายกเทศมนตรีนะ นายกเทศมนตรีนะ ชนะ เนี่ยค่ะ เราก็มาเล่นแค่รอบเดียวนะคะ เดี๋ยวหลังๆเราจะมาเล่นให้ทุกคนใหม่ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ